สวัสดีครับ ชายไทย channal มารีวิว เรือโยงผ่านแม่น้ำป่าสักเหมือนเช่นเดิมนะครับ วันนี้เป็นเรือโยงขาขึ้นนะครับ ประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ประมาณ หกนาฬิกานะครับ วิ่งผ่านขาขึ้นนะครับ เป็นเรือประเภทสินค้าบรรทุกปูนซีเมนต์นะครับ เรือปูนซีเมนต์นี่เยอะมากครับ เพื่อขนส่งทางน้ำ เรือประเภทปูนนี่จะมีโรงปูนอยู่ทางอำเภอท่าลานนะครับ ไปรับปูน ปูนผงนะครับ เป็นปูนผง ครับมาติดตามกันครับ เรือวิ่งสวยๆครับ วิ่งช้าๆเรื่อยๆครับ วิ่งสวนทวนน้ำนะครับ ก็รายงานสถานการณ์น้ำประจำวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้น้ำขึ้นมาอีกประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ เป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ ก็คาดว่าจะท่วมหรือไม่ท่วมนี่คาดไม่ได้นะครับ เพราะทุกปีก็คาดว่าไม่ท่วมก็มีท่วมนะครับ ครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ ชมรีวิวสวยๆนะครับ วิ่งช้าๆเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบดูก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ทำรีวิวเรือถูกนะครับ นี่ครับ ไหลเรื่อยๆครับ สองเครื่องเรือยนต์นะครับ วิ่งอยู่ประมาณรอบเครื่องอยู่ประมาณ สี่ร้อยครับ ไปเรื่อยๆไหลๆคือรอบเครื่องอยู่ สี่ร้อยนะครับ ถ้ารอบเครื่องของเรืออยู่ที่ประมาณ แปดร้อย แปดร้อย หรือ หนึ่งพัน ขึ้นไปเรือก็จะใช้กำลังมากนะครับ อันนี้เขาจะวิ่งเรื่อยๆนะครับ วิ่งแบบไปเรื่อยๆ อาจจะมีเรือสวนอยู่ข้างหน้านะครับ เพราะว่าจะต้องวิ่งตามร่องน้ำเพื่อให้เรือลำหน้าสวนลงมานะครับ ครับวันนี้เป็นคลิปแรกของวันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมติดตามดูกันนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะครับ ชายไทย channal จะได้ทำช่องรีวิวเรือให้ถูกกับคนดูนะครับ อยากดูเรืออะไรประเภทอะไรนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ กดกระดิ่งติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับ ก็เรือก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับ ไหลไปตามแม่น้ำ อันนี้ทวนน้ำนะครับ น้ำก็ไหลแรงนะครับ แต่ดูในภาพรีวิววิดีโอนี่รู้สึก พอเรือวิ่งแล้วน้ำมันเหมือนเอื่อยๆนะครับ ก็เป็นธรรมดาครับ เรือสวนน้ำแต่น้ำวิ่งลงมันก็ คือว่าน้ำก็จะดูเหมือนช้านะครับ
ไหลเรือเข้าโก่งครับจัมโบ้ใหม่
อันนี้เป็น เอ่อ สถานที่ถ่ายอาจจะซ้ำๆที่เดิมนะครับ แต่เรือเป็นคนละพ่วงกันนะครับ มีขึ้นมั่งล่องมั่งปูนมั่งน้ำมันมั่ง ไอเรือหินนี่ยังไม่มีโอกาสถ่ายให้ดูครับ เมื่อวานก็ถ่ายไม่ทันนะครับ คลิปที่แล้วถ่ายไม่ทัน เรือหินลงมาเพียบเลยครับ
ลงสีนครหลวงครับ
ครับวิวสวยๆครับ เรือไหลๆไปเรื่อยๆครับ เขาไหลแบบช้าๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ดูคลิปให้จบกันด้วยนะครับ คนที่ชอบดูเรือ หน้าน้ำนะครับ หน้าแล้งก็อีกอีกอย่างหนึ่งครับ เรือจะวิ่งอีกอย่างหนึ่ง หน้าหน้าแล้งที่ไม่มีน้ำนี่เรือจะวิ่ง บางทีก็ปัดไปปัดมานะครับ ทีนี้เป็นหน้าน้ำธรรมดานี่ก็คือเรือก็จะระมัดระวัง มากเป็นพิเศษนะครับ ครับ ขอขอบคุณนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์และขอคอมเมนต์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ชายไทย channal ก็ขอ สวัสดีนะครับ
ใช่ใช่ ฝรั่งไปไหนแล้วอยู่ อยู่ ไป